สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องKORAPIค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมต่างต้องหลงรักความสวยงามของต้นไม้มงคลและว่านมงคลใช่ไหมคะ แน่นอนว่านอกจากความชอบและความสวยงามของต้นไม้มงคลและว่านมงคล ก็ยังมีความเชื่อด้วยใช่ไหมคะว่าจะช่วยเสริมดวงชะตา เรียกโชคลาภและว่านมงคลบางชนิดนั้น นอกจากจะให้ความเป็นมงคลแล้ว ก็ยังมีสรรพคุณด้านสมุนไพรด้วยค่ะ เรียกว่าปลูกครั้งเดียวได้ประโยชน์หลากหลายทาง แต่ทั้งนี้ก็มีเคล็ดลับสำคัญ คือผู้ที่ปลูกนั้นต้องขยันทำงาน รู้จักอดออมทางการเงิน ใช้ให้น้อยกว่าที่หามา คิดดีทำดีพูดดี ปฏิบัติดี แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคล ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยเสริมดวงทุกท่านให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งในวันนี้ทางช่องของเรา ได้นำ3ว่านมงคลโบราณหายาก เสริมสิริมงคล สุดยอดยาดี บำรุงกำลัง อยู่เย็นเป็นสุข นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ว่านมงคลต้นที่3 ว่านธรณีเย็น ว่านธรณีเย็น หรือว่านพญาเย็น หรือเท่าปลั่งช้าง ถือเป็นว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งที่หายากในปัจจุบัน ลักษณะโดยทั่วไปของว่านธรณีเย็น เป็นว่านที่มีลำต้นเป็นเง่าขนาดเล็ก มีรากอวบน้ำขนาดใหญ่อยู่ใต้ดิน ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยว มีลักษณะเป็นรูปใบหอก รียาว โคนใบสอบ ปลายใบแหลมค่ะ ส่วนด้านบนแผ่นใบจะมีสีเขียว ด้านล่างแผ่นใบก็จะเป็นสีเขียวนวลเช่นกันค่ะ มีเส้นกลางใบและเส้นใบออกขนานกัน เป็นเส้นๆ มีขนาดเท่าๆกัน มีลักษณะนูน เว้าสลับกันทั้งทางด้านบนแล้วก็ทางด้านล่างใบค่ะ ส่วนก้านใบจะค่อนข้างยาวแล้วก็มีสีเขียวค่ะ มีลักษณะกลมขนาดเล็ก ออกในลักษณะสองด้าน ดอกมีสีขาวแทงออกจากโคนต้น เป็นช่อเหมือนกล้วยไม้ค่ะ หรืออีกหนึ่งตำรานะคะ ว่านธรณีเย็น รวบรวมโดยร้อยตำรวจตรีสวิง กวีสุด พิมพ์เมื่อพุทธศักราช 2508 ได้กล่าวไว้ว่า ว่านธรณีเย็น ลักษณะลำต้นเป็นกอ รากเป็นฝอย คล้ายรากหญ้าคา ก้านเล็กยาว ใบเท่าใบขมิ้นชัน แค่ใบมีลายเส้นสากเหมือนใบหอมแดง สีใบเขียวคล้ำ สรรพคุณเป็นว่านสิริมงคล ค่ะ ส่วนในเรื่องของความเชื่อเรื่องของว่านมงคล ว่านธรณีเย็นนั้นหากปลูกไว้ที่บ้าน เชื่อว่าจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล ทำให้บ้านมีความร่มเย็นเป็นสุข หากว่านนี้เจริญงอกงามออกดอกดี ถือเป็นสัญญาณแสดงว่าผู้ที่ปลูกจะได้รับเกียรติยศ ได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม หรือบางท่านอาจจะมีโชคลาภค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ว่านธรณีเย็นยังนิยมนำไปประกอบในพิธีทำน้ำมนต์ใช้ประพรมสิ่งของเพื่อขับไล่เสนียดจันไรค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพรด้วยค่ะ โดยใบและหัวสามารถนำมาใช้ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ ช่วยบำรุงกำลัง หรือนำมาใช้เป็นยาทาภายนอก โดยนำมาพอกเพื่อใช้รักษาหนอง รักษาฝีได้ค่ะ ว่านมงคลต้นที่2 ว่านริดสีดวง ว่านริดสีดวงถือเป็นหนึ่งในว่านมงคลค่ะ และเป็นว่านสมุนไพรประจำบ้าน ที่หลายๆบ้านในสมัยก่อนนิยมปลูกไว้ เพราะว่าเขามีสรรพคุณและมีประโยชน์ในการช่วยรักษาโรค โดยว่านริดสีดวงนั้นจะมีลักษณะต้นและใบคล้ายกับขมิ้นค่ะ ต่างกันก็เพียงแค่เส้นกลางใบ ซึ่งจะเป็นร่องแล้วก็มีสีม่วงผสมสีน้ำตาลอย่างเห็นได้ชัด มีหัวคล้ายกับขมิ้น หัวจะยาวแล้วก็เป็นแง่ง ส่วนเนื้อในหัวจะมีสีขาว มีรสขมฝืด มีดอกคล้ายกับดอกกระเจียวค่ะ ส่วนลำต้นจะเป็นสีม่วงและสีเขียวค่ะ ส่วนสรรพคุณในการรักษาโรคนั้น 1. ใช้เป็นยารักษาโรค คือหัวสดใช้กินแก้โรคลำไส้ แก้ริดสีดวงทวาร ทั้งอย่างกลีบมะเฟือง คือหัวริดสีดวงที่ขึ้นอยู่รอบปากทวารหนัก คล้ายกับลูกมะเฟือง มีหลายหัว ซึ่งจะปวดแสบปวดร้อนเวลาที่ขับถ่าย หรือเดือยไก่ คือหัวริดสีดวงที่ยื่นออกมาจากรูทวาร เมื่อถ่ายอุจจาระ อาจจะมีหัวเดียว หรือหลายหัว เวลาสัมผัสอาจปวดหรือไม่ปวดก็ได้ หรืออาจจะใช้ตำเป็นผง กินกับน้ำร้อน หรือผสมน้ำผึ้ง ทำเป็นยาลูกกรอน ซึ่งในการรักษานี้นะคะ ควรห้ามกินของคาวจัดมันจัดจนกว่าโรคจะหาย จึงสามารถกินได้ค่ะ ข้อที่ 2 การนำหัวว่านมาย่างไฟแล้วดองกินกับเหล้า ช่วยแก้มุกิจระดูขาว อาการตกขาว หรือผู้ที่เป็นระดูขาว ปวดมดลูก ข้อที่ 3 มีสรรพคุณช่วยแก้ไส้เลื่อน และ 4 ถ้าเป็นลมต่างๆ ให้เอาหัวว่านมาโขลกกับสุรา กรองเอาแต่น้ำกรอง ให้กินสักครู่ก็จะหายค่ะ ข้อที่ 5 ช่วยรักษาสตรีอยู่ไฟไม่ได้ ผอมแห้งแรงน้อย เป็นโรคกระษัยต่างๆ ซึ่งทั้งนี้นะคะ ก่อนการนำยาสมุนไพรมาใช้ โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองค่ะ การปลูกและการขยายพันธุ์ว่านชนิดนี้นะคะ นิยมขยายพันธุ์โดยการใช้หัวว่านปลูกค่ะ โดยการแตกหน่อจากหัวเป็นต้นใหม่ แล้วสามารถนำเอาหัวไปฝังไว้ในดิน เพียงเท่านี้ก็สามารถเติบโตเป็นต้นใหม่ได้แล้วค่ะ รดน้ำทุกวัน แล้วว่านชนิดนี้ชอบดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดี และชอบอากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ ว่านมงคลต้นที่ 1 บัวดอย บัวดอยหรือผู้เฒ่าลืมไม้เท้า จัดเป็นไม้ล้มลุก มีเหง้า เป็นลำต้นอยู่ใต้ดิน เห็นข้อและปล้องได้ชัดเจน มีกาบหุ้มลำต้น แตกรากตามข้อค่ะ ใบจะเป็นใบเดี่ยวรูปรี โคนก้านใบมีกาบหุ้ม ปลายใบเรียวแหลม ฐานใบสอบ ก้านใบเป็นร่อง เนื้อใบหนาคล้ายแผ่นหนัง แผ่นใบเกลี้ยงทั้งสองด้าน ขอบใบมีหนามเล็กน้อย ใบเรียงกระจุกบริเวณโคน ก้านใบจะยาวประมาณ 30-50 เซนติเมตรค่ะ ดอกจะออกเป็นดอกเดี่ยว แตกตามข้อและเหง้าค่ะ ดอกมีสีขาวหรือสีขาวปนชมพู มีผลเป็นลักษณะกลม และมีหลายเมล็ดค่ะ บัวดอยนั้นนะคะมักจะพบในบริเวณป่าดิบเขาที่ขึ้นปกคลุมและกระจายอยู่ตามภูเขาสูงค่ะ โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,400 ถึง 2,000 เมตรในประเทศไทยค่ะ บัวดอยนั้นนะคะเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาสมุนไพรค่ะ โดยจัดเป็นสมุนไพรบนพื้นที่สูง โดยมีสรรพคุณบำรุงกำลัง ช่วยรักษาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแก่ผู้เฒ่า ส่วนใบสามารถนำมาตากแห้งชงเป็นชาดื่ม รากเป็นใบ ต้มน้ำดื่มช่วยบำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย แก้คนแก่เหนื่อย แล้วก็ทั้งต้นสามารถนำมาต้มน้ำดื่มเป็นยาอายุวัฒนะค่ะ มีเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ จากที่ผู้เฒ่ามีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย และไม่มีเรี่ยวแรง เมื่อได้ดื่มน้ำต้มปู่เฒ่าทิ้งไม้เท้า ก็กลับมามีแรงเดิน แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง จนลืมใช้ไม้เท้าที่เคยใช้ เพราะสาเหตุนี้จึงเป็นที่มาของเรื่องเล่าของชื่อต้นไม้ของบัวดอยอีกชื่อหนึ่งว่า ปู่เฒ่าทิ้งไม้เท้านั่นเองค่ะนอกจากนั้นทางภูมิปัญญาชาวเหนือ ก็นำใบและก้านมาปิ้งไฟแล้วต้มน้ำดื่ม ใช้บำรุงกำลังแก้ปวดหลังเจ็บเอว โดยการเอาเหง้าของปู่เฒ่าทิ้งไม้เท้า ไปดองรับประทาน เพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อด้วยค่ะ แต่มีข้อควรระวังนะคะ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือด ควรระมัดระวังเป็นพิเศษและก่อนนำไปใช้ ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองค่ะ ขอขอบคุณที่มาจากการศึกษาวิจัยที่ผ่านมาของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชนค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่KORAPIนำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคล ว่านมงคลความเชื่อสาระน่ารู้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และเพื่อที่จะได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ